นักคณิตศาสตร์ประกันภัย คนถามว่านิยามคืออะไร นิยามของนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเลยง่ายๆ คือวิเคราะห์อดีตว่าอดีตเนี่ยมีอะไรบ้าง พอได้สถิติข้อมูลในอดีตมาไม่ใช่เพียงแค่นี้ จะต้องหาวิธีจำลองอนาคตได้นะครับเขาเรียกการทำนายอนาคต หรือในสมัยนี้เขาเรียกว่า predictive analysis คือการวิเคราะห์อนาคตนี่แหละนะพอเราเห็นว่าอนาคตจำลองว่ามันเป็นอะไรได้บ้าง เราค่อยมาคำนวณว่าเอ้าแล้วปัจจุบันล่ะควรจะมีตัวเลขเท่าไหร่ เช่น ความเสี่ยงเป็นเท่าไหร่ ราคาหุ้นจะเป็นยังไง ราคาทองจะเป็นยังไง โอกาสในการที่คนจะเหมือนกับชักดาบหรือมีหนี้สูญจะเป็นเท่าไหร่ หรือโอกาสในการที่คนจะตายในอนาคตเนี่ย และปัจจุบันนี้ต้องเป็นเงินเท่าไหร่ พอได้เป็นมูลค่าของปัจจุบันณตอนนี้แล้ว ไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ จะต้องเอาไปใช้ประโยชน์ในทางธุรกิจได้ด้วย คือเอาไปสื่อสารได้ เอาไปประยุกต์ได้ว่าทำอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราต้องตั้งราคายังไง หรือเราควรจะมีการหลบหลีกเรื่องของความเสี่ยงยังไงบ้าง ป้องกันความเสี่ยงได้อย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนิยามมันก็คือวิเคราะห์อดีต จำลองอนาคต และคำนวณเป็นมูลค่าในปัจจุบัน พร้อมที่จะเอาไปสื่อสารนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ในทางธุรกิจได้ นี่คือนิยามของบทบาทหน้าที่นักคณิตศาสตร์ประกันภัยครับ